มาทำไมครับพี่น้อง มากินหนูนำกันครับผม หนูย่างแน่นี่ครับผม บรรยากาศสดๆ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาเลยนะครับผม ไปได้ครับผม มา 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 เอฟซีทุกๆ ท่านก็ได้ โอ้ โอ้ หอมครับพี่น้อง เบิ่งขา ขา โอ้ย เบิ่งขาครับพี่น้อง เบิ่งขามัน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งขาครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย อ๊อด ขามันจวดๆ ครับพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง หนูนาใส่ได้เหมือนกัน แต่ 20 อันได้ครับผม ได้มาหกตัว ยังไม่ได้ยามอีกเลยครับผม เดี๋ยวสิยามอีกจักรอบ โอ้ มา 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 ตับบ่ครับพี่น้อง ตับบ่ นี่แหละเขาเอิ้นว่าของแท้ครับพี่น้อง สดๆ จากทุ่งนาเลย โอ้ กรอบ เอาหนังพร้อมนั่นน่ะ ปีกข้างครับ กรอบ กรอบ แซ่บ มาแล้วผู้ใดอยากอะ โอ้ย เบิ่ง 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 ตับ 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 ขา ขา ว้าว เบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อ โอ้ ขาวโบ๊ะ บรรยากาศได้อีหลีเลยครับน้อง ฝนก็สิตกครับ หน้าหนาวในพายุเข้า แซ่บ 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 โอ้ ขาโต้ย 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 ขาหลัง ลูก กะลูกกินบ่ได้บ่กินเด้อ อันนี้เขากินนำกันมา ปิ้งหนู โอ้ย หาง หาง ก้นหน่วยครับ แซ่บครับ บ่ มาผู้เดียวครับมื้อนี้ครับ ก็พ่อใหญ่คนหนึ่งใส่หนูกันนะครับผม หามากินดอก จักกระดูกแข้วบ่ค่อยดี แบ่งปลากินเนี่ย <laughs> โอ้ย เบิ่งมัน เบิ่งมัน กรอบ มันสุดยอด ไหน ว้าว ก็ โอ้ เนื้อหวานเจี๊ยบเลย ได้หนูยังอุ่นๆ อยู่เนาะ สดๆ เนาะ ตายก็อ่อนๆ อุ่นๆ อยู่ แซ่บแล้ว เนื้อหวานตัวยัง เนื้อโคตรหวานเลยครับพี่น้องเอ้ย มาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดถูกใจนำครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ แหละครับผม พามาหาอยู่หากินเป็นประจำแล้วครับผม ตรงไฮ่ตรงนากันเลย เข้าป่าเข้าดงนะ พรานสันกับมีแต่จังซี่แหละครับผม จะมาหาบรรยากาศกินจังซี่ก็มาได้เลยครับเด้อ ผู้ใดสนใจ FC สนใจ จะมีเวลาก็ได้ ไปมากิน กินข้าวปลานำกันนะครับเนาะ สิคั่วกินก็บ่มีเครื่องมือครับ เครื่องมือมันบ่พร้อม อุปกรณ์เฮามันบ่มีนะครับ โอ้ เบิ่งหนังครับ เบิ่งหนัง โอ้ย ออกอย่างมัน ยอด สุดยอด เนาะ มัน หนังมัน โอ้โห มาผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ เลยครับพี่น้อง แต่จะบอกว่าสุดยอดอีหลี โคตรแซ่บครับพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ครับพี่น้องเนาะ ตรงหัวแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวที่เหลือว่าจะไปทอดครับผม ไม่มีผู้ใดแย่งครับ เป็นไง ยอดดีเลย เสียงฝนบ่ครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดดีครับพี่น้อง กลับหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ กราบสวัสดีครับผม จากลาไปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย